การก้าวขึ้นสู่มิติที่สูงกว่ามิติที่สามขึ้นไปนั้น คุณสามารถทำได้และเข้าถึงพลังงานนี้ได้ โดยที่โลกภายนอกของคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด และยิ่งคุณครองความเป็นมิติที่ห้าไว้ได้นานเท่าใด คุณก็ยิ่งรู้สึกสบายใจที่เรียกใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้น มิติที่สามเป็นโลกของวัตถุที่ได้มาจากความกลัว และพวกเราถูกกำหนดให้มีชื่อในการใช้กำกับสิ่งที่พวกเรามีไว้ครอบครอง และสิ่งที่ทำเพื่อเลี้ยงชีพ ใช้ความคิดทางตรรกะในการพิสูจน์ มีชีวิตอยู่ด้วยความกลัว ติดอยู่กับโลกแห่งวัตถุ มีการแบ่งแยก ชีวิตถูกกำหนดจากงานที่ทำ แสวงหาความรักจากภายนอก มิติที่สี่ เป็นโลกแห่งความฝันที่เป็นที่รู้จักกันว่าโลกทิพย์ ซึ่งพวกเรามักจะไปเยือนโลกนี้ในช่วงกลางคืน อะไรอะไรก็เป็นได้ เป็นไปได้ เดินทางข้ามเวลา มีความหนาแน่นน้อยลง เลื่อนไหลได้ง่ายขึ้น เชื่อมต่อทั้งความมืดและแสงสว่าง มิติที่ห้า อาณาจักรแห่งแสงที่อยู่เหนือช่องว่างของกาลเวลา มีกายเนื้อที่มีประกายมากขึ้น ดี เอ็น เอ ขยะถูกเปิดใช้งาน อยู่กับปัจจุบันขณะ มีแสงอันบริสุทธิ์ มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีชีวิตอยู่อย่างอิสระ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จดจำได้ว่าตัวเองเป็นใคร คุณคือจิตวิญญาณเก่าแก่หรือไม่ ฟังตามนี้นะคะ คุณเป็นผู้ที่ดูสมวัย วัยงาม คุณถูกดึงดูดให้ช่วยเหลือเยียวยาผู้อื่น คุณเป็นคนเก็บตัว รักความสันโดษ คุณรู้สึกถึงอารมณ์ของคนอื่นได้ในฉับพลัน คุณอาจรู้สึกแปลกแยกเหมือนเป็นคนนอก ผู้คนชอบพูดว่าคุณเฉลียวฉลาดเกินตัว เลิกค้นหาตัวเองแบบซ้ำๆได้แล้ว เพราะคุณสามารถเป็นเจ้าของความสุขขั้นพื้นฐานสำหรับการดำรงชีวิตได้ คุณสามารถที่จะเป็นผู้ที่มีอิสรภาพทางการเงินได้ และสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ อีกทั้งยังสามารถเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบันของคุณให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้อีกด้วย ซึ่งหากตัวตนที่สูงกว่า Higher Self ของคุณ มันไม่เคยต้องซ้ำซากอยู่กับการค้นหาศักยภาพของคุณเลย แล้วอะไรที่ทำให้คุณคิดว่าความนึกคิดที่เป็นตรรกะของคุณ จะทำให้คุณค้นหาตัวเองได้ล่ะ อีกทั้งสิ่งต่างๆที่คุณสามารถจะมีได้เหล่านั้น เพียงแค่มันได้เชื่อมต่อกับความเชื่อในหัวใจ ในจิตวิญญาณ และได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับรูปแบบในการคิดของคุณเท่านั้น ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะบรรลุผล โดยไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะมีความสำคัญนอกเหนือไปจากนี้อีกแล้ว แม้กระทั่งเรื่องของระยะเวลา พวกคุณทั้งหมดคือแสงสว่าง เพราะร่างกายของพวกคุณมีระบบกระแสไฟฟ้าในตัวของมันเองอยู่แล้วตามธรรมชาติ ที่มีประจุโฟตอนอยู่ภายใน ซึ่งมันจะทำงานได้คล้ายกับถ่านไฟฉาย หากเมื่อใดก็ตามที่พลังงานความสั่นสะเทือนของคุณ ปรับระดับสูงขึ้นได้ตรงกับระดับความถี่ของมิติที่สูงกว่าได้แล้วล่ะก็ เท่ากับว่าร่างกายของคุณก็จะถูกกระตุ้นให้อนุภาคของโฟตอนนั้นได้เกิดการจุดติดขึ้นมา และเมื่อถึงเวลานั้น แสงสว่างในตัวคุณก็จะถูกเปิดใช้งาน เพื่อเป็นกายแห่งแสงสว่าง นักเล่นแร่แปรธาตุชราผู้หนึ่ง ท่านได้กล่าวให้กำลังใจลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาของการทำงานอยู่บนเส้นทางสายจิตวิญญาณที่มันจะต้องเผชิญกับความรู้สึกแปลกแยก โดดเดี่ยวจากมิตรสหายเดิมของเจ้า ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าควรจะไปให้ความสำคัญมากไปกว่าการที่เราทำงานของเราด้วยความตั้งมั่น อยู่บนความจริงแท้ และมีความเที่ยงธรรมให้มันปรากฏผลออกมา แล้วเมื่อนั้นก็จะมีเพื่อนหน้าใหม่ๆ พากันเข้ามาหาเจ้าเอง เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงไม่มีที่สิ้นสุดและไม่จำกัดนะคะ ขอขอบคุณคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ